สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราไม่ได้มารีวิวสินค้านะคะ แล้วก็ไม่ได้พาไปเที่ยวไหน แต่วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์ การรักษาตัวเองในขณะที่ติดโควิด หรือที่เรียกว่า Home Isolation ซึ่งเราสองคนเนี่ย ณ ตอนนี้ก็ยังติดโควิดกันอยู่ เพราะว่าเพิ่งจะเป็นวันที่สี่ เรามารู้ตัวว่าเราติดโควิดเนี่ย เดี๋ยวก่อนนี้ขอขอย้อนเล่าไปก่อน เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ เราสองคนเนี่ยมีญาติมาจากประเทศไทย เราก็พาญาติเนี่ยไปเที่ยวไปกินไปไปเที่ยวไปเดินเที่ยวไปกินข้าวกัน ทีเนี้ย พอตอนกลับบ้านเนี่ยโก้เขามีอาการป่วย คืออาการเจ็บคอ โก้คิดว่าวันนี้ลมแรง แล้วก็พอตื่นเช้าวันอังคาร โก้ก็
นอนไม่สบาย
ปวดนอนนอนไม่สบายเลย คือแบบเหมือนผักอะค่ะ
นอนสมเหมือนผักโดนต้มอะครับนอนเปื่อยเลย
นอนซมเหมือน เออ ใช่ ทั้งวันแล้วก็ไข้ไม่ลด เจนก็ให้กินยาตามปกตินะคะ แบบทุกๆสี่ชั่วโมง
กินแค่
พาราเซตามอลก่อน
พาราทิฟฟี่เลย กินทิฟฟี่สองเม็ดธรรมดาครับ
ยากินทิฟฟี่ ยา ค่ะ แล้วพอตอนประมาณสามทุ่มอะคือ อาการไม่ดีเลย เจนก็
ยังไงก็ไม่ดีขึ้น
เจนก็เลยชวนโก้ตรวจโควิด ซึ่งที่บ้านอะจะมีชุดตรวจโควิดติดบ้านไว้ คือชุดนี้ที่เราตรวจ ทีนี้ตอนสามทุ่มเนี่ยเราสองคนก็ตรวจกัน โดยใช้ชุดอันนี้ ก็ ผลตรวจออกมาเนี่ยคือโก้สองขีด แต่เจนอะไม่ไม่มีเจนเจนขีดเดียว เราก็แยกกันนอน คือเจนนอนห้องรับแขกโก้ก็นอนในห้องนอน ทีนี้
นอนสลบเลยครับ
เราก็พอเรารู้ว่าเรามีผลผลเราเราติดเชื้อเนี่ย เราก็จองจองคิวตรวจ พี ซี อาร์ test กับกับทางศูนย์โควิดของที่เนี่ยนะคะ เราก็ได้คิววันพุธตอนสี่โมงครึ่ง
สี่โมงครึ่ง
ใช่ เราก็พอพอนี้พอถึงวันพุธ เราก็ออกไปตรวจโควิดกัน ทีนี้ผลตรวจมันจะมาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราก็ใจร้อนเนาะ อยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าวันพุธเนี่ยอาการโก้เริ่มดีขึ้น เราก็ใช้ผลตรวจ เราก็ใช้ที่ตรวจโควิดอีก แต่ไม่ใช่ชุดนี้ เป็นอีกชุดหนึ่ง ซึ่งชุดนั้นอ่ะ
เป็นอีกยี่ห้อหนึ่ง
ใช่เป็นอีกยี่ห้อหนึ่ง ไม่น่าจะได้ผลกับโควิดตัวโอไมครอนตัวใหม่ ซึ่งเพราะว่าเวลาเราตรวจออกมาสองคนเรามีผลเป็นลบ แต่โก้เนี่ยจะมีขีดจางๆ ในในของโก้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะโชว์ให้ดู เสร็จแล้ววันพฤหัสประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าผลตรวจ พี ซี อาร์ test ของเราก็มาสรุปว่าเราสองคนติดโควิด
ติดโควิดทั้งคู่ครับ
ใช่แต่วันพฤหัสเนี่ยอาการเจนเริ่ม เริ่มมีตัวร้อนมีไอ อังคารพุธเนี่ยเจนไม่เป็น แต่เจนจะมาเป็นอังคารวันพฤหัส แล้วก็วันนี้ซึ่งเจนก็ยังไม่หายดีเท่าไหร่ แต่โก้เนี่ยเริ่มดีขึ้น อันนี้ก็คือเราจะมาแนะนำว่าในในขณะที่เราติดโควิดใช่
เป็น
และเรารักษาตัวอยู่ที่บ้านอ่ะ
กักตัวอยู่ที่บ้านนะครับ
เราก็ทานวิตามินซี ซึ่งมันมีประจำอยู่แล้ว ซึ่งเรามีติดบ้านกันไว้แบนเนอร์โปรตีนเนี่ย
เอามาจากเมืองไทยครับ
เราใช่เราเราติดแบนเนอร์โปรตีนพอหมดเราจะให้แม่ส่งมาส่งมาก็คืออันเนี้ย ช่วยในเรื่อง ร่างกายเพื่อ
พักผ่อนไม่พอ
ใช่ ชวนป่วยเราก็มีติดบ้านอยู่แล้วโกไอจึงให้โกกินพาราเซตามอลเรามีแต่ว่าเราจะไม่กินทีละสองเม็ดนะคะตามคำแนะนำของญาติที่เป็นพยาบาลให้กินหนึ่งเม็ดทุกๆสี่ชั่วโมง ส่วน
ไม่งั้นเดี๋ยวตับจะทำงานหนักครับ
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวตับจะทำงานหนักอันนี้ก็คือฟ้าทลายโจร ซึ่งปกติเนี่ยคนไทยจะกินฟ้าทลายโจรของอภัยภูเบศรแต่ว่าเนี่ยคือฟ้าทลายโจรของเดนมาร์กซึ่งหาซื้อไม่ยากค่ะในร้านเมทัศน์ร้านขายเครื่องสำอางมีหมด เจนก็ใช้ตัวนี้มาตลอด แล้วก็เจนก็ต้มน้ำขิงให้โก้กินจิบจิบน้ำขิงบ่อยๆเรื่อย
กินอย่างเงี้ยทุกวันครับทุก
ๆใช่ค่ะ
อย่างเงี้ยทุกเช้าแต่จะจะระหว่าง สี่ชั่วโมงก็
ก็จะมีพาราเซตามอล
พารากับ
ชวนป่วยบ้าง
ยายาแก้ไอครับแต่พวกนี้ก็คือ วันละเม็ด
ใช่ค่ะ
แล้วก็นอนพักผ่อนเยอะๆครับเอาผ้า
ที่นี่เราเราเราเป็นโควิดเนี่ยเราไม่ไปโรงพยาบาลนะคะ คือเขาให้เรากักตัวอยู่ที่บ้าน
ถ้าอาการไม่หนัก
ใช่ถ้าอาการไม่หนักยกเว้นว่าหายใจไม่ออกมีอาการ ฉุกเฉินเราตามหมอหมอมารับแต่ว่าถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน ตอนนี้เราจะบอกว่า
อีกอย่างนึงครับลืม
เออมีเทอร์โมมิเตอร์
เทอร์โมมิเตอร์ด้วย
เราจะต้องเอาไว้วัดอุณหภูมิในร่างกายเรา
วัดอุณหภูมิ ซึ่งตอนนี้ ของโก้ก็
ของโก้เป็นปกติแล้วเพราะว่ากฎกฎของที่เนี่ยคือในกฎหมายที่พอเราเป็นโควิดเนี่ยเขาก็จะมีเอกสารส่งมาให้เราว่าเราจะต้องปฏิบัติตัวใช่ตัวยังไงบ้างเวลาเราติดโควิดซึ่งในนั้นก็จะบอกว่าถ้าสมมติว่าคุณหายจาก
ปกติแล้ว วิธีการปฏิบัติตัวยังไง
การเป็นโควิดแล้วซึ่งคุณคิดว่าคุณหาย อุณหภูมิในร่างกายคุณปกติ คุณก็กักตัวอีกสองวันแล้วคุณก็ไปทำงานได้ตามปกติซึ่งระยะเวลาในการ พักฟื้นของคนเป็นโควิดเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันบางคนสี่วันบางคนห้าวัน
บางคนสองวันเอง
สมมติใช่บอกสมมติว่าเจนหายภายในห้าวัน เจนก็ต้องกักตัวเพิ่มอีกสองวันก็คือเจ็ดวันสมมติโก้แค่สี่วันโก้ก็กักตัวเพิ่มอีกสองวันก็เป็นหกวัน
เป็นเจ็ดวัน
อันนี้ก็คือว่าวันนี้ โก้เริ่มดีขึ้นแต่พรุ่งนี้เรา เออ
เรานัด พี ซี อาร์ test อีกทีหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เพื่อความชัวร์ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าทุกอย่างผ่านสมมติพรุ่งนี้พรุ่งนี้โก้ไม่มีเชื้อโควิดแล้วเป็นลบโก้ก็กักตัวอีกสองวันแล้วโก้ก็ไปเริ่มไปทำงานวันอังคาร วันนี้เราก็คงจบคลิปแชร์ประสบการณ์ ในขณะที่เราติดโควิดว่าเรารักษาตัวยังไงนะคะ เล็กๆแล้วก็
ง่ายๆครับของยาสามัญประจำบ้านนี่แหละครับ
ใช่ค่ะดูแลตัวเองให้ดีขอให้ทุกคนรอดจากโควิดซึ่งจริงๆแล้วโควิดไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะถ้าเรารู้จัก ที่จะรักษาตัวดูแลตัวเองแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคราวหน้าเราจะพาไปเที่ยวให้เราหายดีกว่านี้ก่อน
ดูแลตัวเอง
นะคะแล้วก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย
กดแชร์
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย